ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 20 นะคะ มิถุนายน 2566 นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ หลายๆคนกำลังรอเงินก้อนอยู่นะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์โยกย้าย ย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ ย้ายที่ทำงานนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้อยากจะไปจำศีลภาวนานะคะ หรืออยากจะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติม หรืออยากจะทำสมาธิ บางคนอยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆ ไม่อยากยุ่งกับใครนะคะ การเดินทางประสบความสำเร็จและบางคนมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนนะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจนะคะ ระบบการทางเดินหายใจนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ ระวังโรคกำเริบนะคะ ช่วงนี้ระวังปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวกับหัวใจด้วยนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถแล้วก็เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือสีแดง สีขาวนะคะ แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 271 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ